มาดูกัน ของคอสมิกที่สะสมกันมา จะออกก็อดลี่สักตัวไหมไม่ก็แอสทอล ขอเถอะ ต้องออกแล้วแหละสะสมมาซะเยอะ เอากาแล็กซี่3ก่อนแล้วกัน จัดไป2ปอง โอ้ เกลือจ้า จัดไป ปอง เฮ้ย ออกจริงป่ะ เฮ้ยเจี๊ยบ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เกินไป แอสเท่าสักแบบ4ดาวสักตัวนึง ตัวใหม่ก็ได้ตัวใหม่ก็ได้ โอ้โหกอดลี่ อะไร มี2ตัวแล้วตอนนี้ เอ้าอีกทีนึง ปองที่น้อยดีกว่า1ปองก่อน คิดเหลือ เดี๋ยวเศษไม่ได้ไม่ได้ เติม จัดไป10ปอง ไม่ออก ทำไมถึงไม่ออก ออกเถอะ จะได้ทำโกโจ5ดาว เกลือความบ้า เกมเหมือนเดิมกับฉากที่คุ้นเคย นารูโตะไป ถึงเวลาแล้วสินะ สะสมมาตั้ง 3-4 วัน 20 ปองไป กอลลี่ต้องออกแล้วปะ เฮ้ย มาว่ะ อะไรขาวๆ มาบ่อยๆนี่แหละชอบ ยังไง โอ้โห แอสทอลใหม่ ต้องไปปั้นใหม่ละ แล้ว70 ปองเก็บไว้ทำอะไรดี เปิดทั้งหมดเลย ได้จบๆไป ไปไหม ถือว่าดีนะเนี่ย นี่ก็คือออกไอเซน เข้าใจ เข้าใจ หมดแล้ววันนี้ จบไปด้วยเลข กดเลข87ถือว่าวันนี้ผลประกอบการก็ได้มา1ตัว ระดับสีแดง แอสทัล อีกตัวหนึ่ง กอตลี่ ใช่ไหม กอตลี่ ลืมชื่อ เอ้ย ไม่ใช่ จำได้ ดูฟามิโก้ เดี๋ยวต้องเอาไปทำระดับฟอร์เซนเพิ่ม เพื่อให้ตัวนี้ damage แรงขึ้น ไอเซนของยังไม่ครบนะ คอสมิกไม่ค่อยเอามาขายดาฟู ตอนนี้เพชรม่วงพร้อมแล้ว เฮ้ย ลืม เสก5ป๋อง จัดเพิ่มอีก5ป๋อง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ลองไปมานี่ไงลุง ลุง โอ้โห เป็นสาวน้อย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มหน่อย เดี๋ยวจะปั้นไอ้ตัวนี้ให้โหดเลย ต้องไปหา skin เฮ้ย skin มีไหม โอเค มี ไปละ บาย